เวลาบ่ายโจรสลัดมากมายจะไปไหนรวมพลังตั้งมั่นอันเกรียงไกรห้าวหาญบุกไปนำชัยมาเอ้าพึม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 พวกเราตั้งใจจะไปรบแม้พบจุดจบก็ไม่หวั่นชีวิตเป็นตายก็เท่ากันไม่คิดฆ่าฟันคนดีเอ้าพึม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 ตั้งใจจะไปสู้ยาบ้าเข็นฆ่าทรชนคนเหล่านี้ทั้งเสพทั้งขายไหลเหลือดีดับชีพชีวีให้บรรลัยเอ้าพึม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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกสามเออหกสามโอเค
อิงแผ่นนี้อิงแผ่นนี้
หกเลยหกเลย
หก
ก็เนี่ยมันเขียนไว้หกครั้ง
ฮะแผ่นเดียวกันแผ่นเดียวกัน
สวัสดิ์งงสวัสดิ์งง
จังหวัดยังงง ร้องมาร้องมาร้องมา ก็ร้องแต่ตึกตึกโป๊เลยนะตึกตึกโป๊เสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ดิไอ้ตึกตึกโป๊ตึกตึก
เปลี่ยนกีเป็น
เออ
ได้ป่ะ
ได้
เอ้า
แปดศูนย์นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เชลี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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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  ลงสนาม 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 ต้องแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะก็อยากให้สแตนช่วยกันกรี๊ดอ่ะเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่กรี๊ดแล้วอ่ะไอ้ตรงที่พวกเขาเต้นมันจะแป๊กไปเลย
ถ้าพวกกูกรี๊ดนี่ไม่เหลือสภาพแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอ้ย
เป็นไรไหมบ้าไม่เปลี่ยนก็ตามนั้นแหละไม่ได้มันมาอยู่นี่
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่บอกเหมือนกันไม่พื้นห้าที เฮ้ยสแตนสแตนฟังบอกว่าอันไหนให้กรี๊ดแล้วก็คือต้องต้องกรี๊ดจริงๆนะห้ามแป๊กกรี๊ดแบบ ห้ามแป๊กเด็ดขาดกรี๊ดแบบผู้ชายก็ได้กรี๊ดแบบผู้ชายก็ได้แบบเสียงหัวเราะเฮ้ยอย่างเงี้ย
ปัญหาคือกูไม่เคยได้ยินผู้ชายกรี๊ดอ่ะ
อ่ะชูจัด กรี๊ด คือว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยเราจะซ้อมใหญ่อะไรเงี้ยวันนี้วันนี้ก็ ตามตามไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยววันเสาร์เราขอซ้อมจริงโอเค ต้องมา
พรุ่งนี้ตั้งสแตนแล้วนี่
วิธีการตัดต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คือหนูต้องให้กำลังใจตอนนี้พวกหนูพร้อมที่สุดแล้ว พร้อมจริงๆพร้อมที่สุดแล้วแต่นั่นไม่ได้มีความพร้อม
จะลงเป็นเชียร์เลอร์
จะไปว่าเขาอะไรเขาก็ไม่ได้เขาก็ต้องดึงกำลังใจเขาขึ้นมาเองได้ก่อนนะตอนนี้นะแล้วสวัสดิการวันนั้นเนี่ยพี่เป็นเองเนื่องจากว่าสวัสดิการเอามาลงแซมแล้วหมดแล้ว ตอนนี้รับทราบสภาพแล้วนะเพราะฉะนั้นข้างหลังแม้ว่าสแตนจะพร้อมไม่พร้อมยังไงมันต้องมันต้องนำทีมซะส่วนมากให้กำลังใจ
เสียงเสียงก็ต้องนำก่อน
เออเสียงเสียงต้องหนูต้องนำถ้าเสียงมันเบาหนูต้องนำเสียงเองด้วย ทำอย่างอื่นไม่ได้ นะ ไหวป่ะ สู้ไหวนะคือตอนนี้พวกหนูที่เห็นความพร้อมมันพร้อมจริงๆเกินร้อยด้วย แต่ตอนนี้สแตนนี้ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้คือต่างคนต่างต้องให้กำลังใจซึ่งเขาเองก็พยายามทำอย่างดีที่สุดวันนี้สูงก็นางตาบวมเป็นปลา
นี่นะตรง พึ่ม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 สุดท้ายอ่ะมันหนึ่งสองเอ้าไม่มีแล้ว
โอเคป่ะ คือเขาจะร้องตอบถิ่นนี้คือแดนเราถิ่นนี้คือแดนเราก็นับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ไปเลย
ตอนจบอ่ะไม่มี
ไม่ใช่มันต้องมันต้อง
ป่ะ
ถิ่นนี้คือแดนเรา
หนึ่งสองขึ้นเลย
มันต้องตีก่อนเรารอเด็ก
ตรงเนี้ยสแตนร้องด้วยนะไอ้ทีก็ แต่ว่า
ถามสโมก่อนสโมครับ ใส่ขายาวเล่นได้ไหม
ใส่ขายาวเล่นได้ไหมขาสั้นเนี่ยชอบดู
มันเป็นกติกาบอกใช่ไหม มันเป็นกติกาบอก
พี่ดุลฮะพี่ดุลลงสนามนะฮะ เห็นความของเราอยู่ปีหนึ่งฮะ มาอีกครั้งหนึ่งนะพี่ดุลของเรา พี่สุบินฮะไตรกีฬา พี่บากีบ้าพลังฮะ ผมเจอรายการพี่ปีสี่บริหารให้ฟังนะมีคุณแบ็คเดอะวานมีคุณโจโคนะ ร่วมร้อยร่วมกัน สี่คนรวมกันร่วมร้อย
ร่วมร้อย
อ่า ดีมากมาบอกเพื่อนกินให้ด้วย อ่า สนุกชีวิตจริงนะ นี่ ถ้าผมจะมี พี่บากีเบอร์สิบสี่นะ บากีเบอร์สิบสี่บากีนี่คะแนนเยอะมาก ใช่ฮะ สามารถต่อยคนตายได้หมัดเดียวครับ